เป็นหลักสูตรที่ดีมากๆ
ถูกใจมากชอบ
ที่เขาเข้ามาร่วมโครงการนี้เพราะว่าเขาอยากพัฒนาตัวเองผู้ฝึกหัดสู่การเป็นเชฟมืออาชีพได้จริง
จาก
หลักสูตร Master Thai Chef Program ภาคตะวันออกไม่ได้จบแค่ในห้องเรียนนะคะ แต่คือการปูเส้นทางสู่อาชีพจริงของเชฟไทยยุคใหม่ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูเส้นทางของทุกคนกันว่าเป็นยังไง เป็นไงบ้างคะกับการที่เข้ามาเรียนในโครงการ Master Thai Chef Program ภาคตะวันออก
เป็นหลักสูตรที่ดีมากๆนะคะสำหรับ SME ผู้ประกอบการหรือคนที่ต้องการเพิ่มทักษะในเรื่องของการทำอาหาร แต่พอมาได้เรียนในหลักสูตรนี้เราจะเข้าใจกระบวนการหรือ procedure ว่าการเตรียมตัวที่ดีนะคะตั้งแต่เริ่มต้นนะคะเรื่องของ hygiene เรื่องสุขอนามัยในการทำครัวเรื่องของความปลอดภัย คือเป็นกระบวนการขั้นตอน แล้วก็มีเคล็ดลับต่างๆ ที่ดีมากๆเลย สามารถนำไปต่อยอดนะคะทำทานเองที่บ้านหรือประกอบเป็นอาชีพนะคะ
มีอะไรที่รู้สึกท้าทายที่สุดระหว่างการเรียนบ้างไหมคะ
การทอดใช่ท้าทายบางทีแบบน้ำมันกระเด็นหรือเราน้ำมันเยอะไปหรืออะไรเงี้ยค่ะแต่ละเมนูมันก็จะต่างกันเนาะจะท้าทายดีตอนทอดนี่แหละค่ะกลัว
เป็นไงบ้างคะหลังจากที่ได้เข้ามาเรียนที่โครงการนี้
ถูกใจมากชอบแล้วก็อยากแนะนำให้คนที่อยากลองสิ่งใหม่ๆลองทำคนที่ทำอาหารไม่เป็นก็มาได้นะคะเขาเริ่มจากศูนย์จริงๆใช่แล้วก็สอนจนทำเป็นทำได้
หลายๆ คนที่เข้ามาร่วมโครงการ Master Thai Chef Program ภาคตะวันออกนะคะ ก็เป็นคนที่ทำอาหารเป็นอยู่แล้ว แต่จากที่เราไปพูดคุยมานะ พี่ๆเขาบอกว่าที่เขาเข้ามาร่วมโครงการนี้เพราะว่าเขาอยากพัฒนาตัวเอง เพราะพวกเขาเชื่อกันว่ามีอะไรหลายๆ
เอง
สิ่งหลายๆ อย่างที่พวกเขายังไม่รู้
จาก
ผู้ฝึกหัดสู่การเป็นเชฟมืออาชีพได้จริงซึ่งตอนที่เข้ามาร่วมเรียนในโครงการแล้วก็เป็นแบบนั้นจริง
อืม
ๆ ด้วย เพราะว่าการทำอาหารไทยมีวิธีการขั้นตอนและเทคนิคต่างๆ
ด้วย
ที่ละเอียดอ่อนมากๆการที่เราจะทำอาหารให้รสชาติออกมาอร่อยจะต้องเริ่มต้นจากการเลือกวัตถุดิบเลยค่ะ
การ มัน
อย่างเช่นอาหารชนิดนี้ต้องใช้ผัก แต่ผักที่เราจะเอามาใช้เนี่ยต้องมีความแก่ความอ่อนแบบไหน รวมไปถึงการล้างทำความสะอาดการหั่นก็มีผลต่อรสชาตินะคะ ผักชนิดนี้ต้องเอาเม็ดออกไหมหรือว่าทานเม็ดได้ และถ้าเป็นอาหารที่ต้องใช้เครื่องแกงเนี่ยบอกเลยว่าเทคนิครายละเอียดจะเยอะมากๆ ขั้นตอนลำดับการใส่เครื่องปรุงคือจะสำคัญสุดๆเรียงลำดับการใส่วัตถุดิบผิดก็ทำให้รสชาติผิดเพี้ยนได้นะคะ
สุด
อาหารไทยอาจจะดูทำยากแต่เมื่อได้เข้ามาเรียนในโครงการ Master Thai Chef Program ภาคตะวันออกแล้วเนี่ยเทคนิคต่างๆเล็กๆน้อยๆพวกนี้จะดูง่ายไปเลยค่ะ เพราะว่าเชฟเขามีเทคนิคการสอนที่ทำให้ผู้เข้าร่วมโครงการเข้าใจง่ายมากๆ
ค่ะ
มีการอธิบายมีการสอนและพูดคุยที่เป็นกันเองทำให้ผู้เข้าร่วมโครงการรู้สึกว่าการทำอาหารไทยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดและโครงการนี้นะคะ
มาก คิด
Master Thai Chef Program ภาคตะวันออกเปลี่ยนผู้เข้าร่วมโครงการที่ทำอาหารไม่เป็นเลยให้เป็นคนที่เดินเข้าครัวทำอาหารต้มผัดแกงทอดได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็ทำให้ผู้เข้าร่วมโครงการหลงรักการทำอาหารไปโดยปริยายเลยค่ะใครที่ยังลังเลอยู่ว่าจะเข้าร่วมโครงการนี้ดีไหมนะเราบอกเลยว่ามาเลยค่ะสนุกมีความสุขแน่นอนจากวันแรกที่ก้าวเข้าสู่ห้องเรียนจนวันที่สามารถหยัดยืนในครัวได้อย่างมั่นใจทุกก้าวคือการเรียนรู้ทุกจานคือความตั้งใจและนี่คือก้าวสำคัญจากผู้อบรมสู่เชฟมืออาชีพใครที่อยากร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็สามารถติดตามโครงการหรือกิจกรรมได้ที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้เลย
ออก แล้ว ค่ะ จาก ทุก และ ชีพ